ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าในเงามืด คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงและบีบคั้นอารมณ์ ตามรอยเรื่องราวของ บาปกรรม ฆาตกรรม และการสืบสวนสอบสวน ขอย้ำว่าเหตุการณ์และตัวละครเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วฟังไปพร้อมกัน
เชี่ย รถหรูซีรีส์5คันนั้น ราคา 590,000เหรอ ท็อปอุทานเสียงดังลั่นห้องพักรูหนูของเขา สายตายังคงจ้องเขม็งไปที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ ที่เปิดแอปพลิเคชัน Marketplace ค้างไว้ นิ้วโป้งของเขาปัดดูรูปภาพรถยุโรปสีขาวมุกคันงาม ที่ถ่ายจากมุมสวยๆ ครบทุกองศา สภาพนางฟ้า ไมล์น้อย ไม่เคยชนหนัก น้ำไม่ท่วม แคปชั่นเขียนไว้สั้นๆว่า ร้อนเงิน เจ้าของขายเอง นัดดูรถได้เลย ราคานี้มันหลุดจำนำชัดๆ ท็อปพึมพำกับตัวเอง หัวใจเต้นแรงด้วยความโลภ เขาเป็นเด็กจบใหม่ที่เพิ่งเริ่มงานได้ไม่ถึงปี แต่อยากมีหน้ามีตาในสังคม อยากขับรถหรูไปอวดสาว อยากให้เพื่อนเก่าในโรงเรียนอิจฉา และนี่คือตั๋วเที่ยวเดียวที่จะพาเขาไปสู่จุดนั้น ไม่รอช้า ท็อปรีบกดโทรหาเบอร์ที่ลงไว้ทันที ฮัลโหลครับพี่ รถยังอยู่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลย1 ชั่วโมงต่อมา ท็อปขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาจอดที่หน้าเต็นท์รถแห่งหนึ่งแถบชานเมือง บรรยากาศที่นี่ดูเงียบเหงาชอบกลอ มันไม่ใช่เต็นท์รถหรูติดแอร์เหมือนในเมือง แต่เป็นลานหินคลุกกว้างๆที่มีสแลนกันแดดสีเขียวขึงไว้แบบลวกๆ ฝุ่นสีแดงเกาะหนาเตอะไปทั่วบริเวณ รอบข้างเป็นป่าหญ้ารกทึบที่สูงท่วมหัว รถมือสองสภาพเน่าๆจอดเรียงรายเหมือนสุสานรถ บ้างยางแบน บ้างสีลอก แต่ท่ามกลางเศษเหล็กเหล่านั้น รถหรูสีขาวคันนั้น จอดโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลาง มันดูใหม่เอี่ยมอ่อง ราวกับเพิ่งขับออกมาจากโชว์รูมเมื่อวาน อ้าว น้องท็อปใช่ไหม ชายร่างท้วม หัวล้าน สวมสร้อยทองเส้นโตเดินออกมาต้อนรับ หน้าตาของเขาดูเจ้าเล่ห์เหงื่อกาวแตกพลั่ก ทั้งที่อากาศวันนี้ไม่ได้ร้อนมากนัก เฮียชื่อเบิ้มนะ มาดูคันนี้ใช่ไหม ตาถึงนะเราเนี่ย ท็อปเดินวนรอบรถด้วยความตะลึง สวยมากเลยเฮีย สภาพกริบขนาดนี้ทำไมขายถูกจังครับ รถชนมาหรือเปล่า เฮียเบิ้มสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน โธ่น้อง รถบ้านคนรวยเขาก็เปลี่ยนกันบ่อยๆ คันนี้เจ้าของเก่าเขาเป็น นักธุรกิจ เขารีบใช้เงินหมุนเวียนน่ะ เลยฝากเฮียปล่ายด่วน ถ้าน้องไม่เอา อีกครึ่งชั่วโมงมีคนนัดดูอีก2คิวนะ คำว่ามีคนอื่นรอเสียบ กระตุ้นต่อมความอยากได้ของท็อปทันที ขอลองสตาร์ทเครื่องหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ กุญแจอยู่นี่ เฮียเบิ้มยื่นกุญแจรีโมทให้ด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย ท็อปเปิดประตูรถ วูบ กลิ่นภายในรถพุ่งเข้ามากระแทกจมูก มันไม่ใช่กลิ่นอับ แต่มันเป็นกลิ่นน้ำหอมปรับอากาศกลิ่นลาเวนเดอร์ที่แรงจัด แรงจนฉุน เหมือนพยายามจะกลบกลิ่นอะไรบางอย่าง ท็อปหย่อนก้นลงนั่งบนเบาะหลังสีเบจ ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือ ความเย็น เบาะรถมันเย็นเฉียบ ทั้งที่รถจอดตากแดดอยู่กลางลาน ขนแขนของท็อปลุกซู่ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยน้อง เครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะ เฮียเบิ้มรีบพูดเชียร์อยู่ข้างหน้าต่าง ท็อปกดปุ่ม Start Engine บรึนเสียงเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบคำรามขึ้นอย่างนุ่มนวล หน้าปัดดิจิตอลสว่างวาบ ระบบไฟทุกอย่างดูปกติดี แต่แล้วขณะที่ท็อปกำลังเอื้อมมือไปปรับช่องแอร์ จู่ๆหน้าจอวิทยุก็ติดขึ้นเอง ซา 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 เสียงสัญญาณแทรกดังขึ้น ตามด้วยเสียงแหลมเล็กๆของผู้หญิงที่ฟังดูไกลโพ้น ร้อน ช่วย ช่วย ท็อปชะงักมือ หันไปมองหน้าเฮียเบิ้ม เฮีย เฮียได้ยินเสียงอะไรไหม เฮียเบิ้มหน้าถอดสี รีบเอื้อมมือเข้ามาปิดวิทยุทันที ปึ๊ก อ๋อ สงสัยคลื่นมันแทรกแถวนี้ สัญญาณไม่ค่อยดี เสามันเก่า เดี๋ยวเฮียลดให้ค่าน้ำมันอีก5,000เอามะ จบตอนนี้ขับกลับบ้านได้เลย ข้อเสนอส่วนลดทำให้ท็อปลืมความผิดปกติเมื่อกี้ไปจนหมดสิ้น เอาครับเฮีย ผมโอนเลย ท็อปรีบกดโอนเงินผ่านแอปบัญชีด้วยมือที่สั่นระริก ในใจคิดแต่ว่าเขาโชคดีแค่ไหนที่ได้รถหรูราคาถูกขนาดนี้ โดยไม่รู้เลยว่า ของถูกและดีไม่มีในโลก และสิ่งที่เขาเพิ่งจ่ายเงินซื้อไป ไม่ใช่ยานพาหนะ แต่มันคือโลงศพติดล้อ ที่กำลังจะพาเขาไปสู่จุดจบ
คืนวันศุกร์ เวลา3 ทุ่มตรง แสงไฟนีออนจากท้องถนน สาดกระทบตัวถังสีขาวมุกของรถหรู จนเกิดประกายระยิบระยับ ท็อปนั่งยืดอกอยู่หลังพวงมาลัย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นราชาบนท้องถนน เขากวาดสายตามองไปรอบๆห้องโดยสารที่หรูหรา ไฟ ambient light สีน้ำเงิน สร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในเลานจ์ราคาแพง เป็นไงน้องเฟิร์น รถพี่นิ่มไหม ท็อปหันไปถามหญิงสาวหน้าตาน่ารักที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับ เฟิร์น รุ่นน้องที่ทำงานที่ท็อปตามจีบมานาน แต่วันนี้เธอยอมตกลงมานั่งรถเล่นกับเขาเป็นครั้งแรก นิ่มมากเลยค่ะพี่ท็อป เฟิร์นยิ้มแห้งๆ พลางกระชับเสื้อคลุมตัวบางให้แน่นขึ้น แต่ว่าแอร์มันเย็นไปหน่อยนะคะ พี่ท็อปปรับอุณหภูมิไว้เท่าไหร่เนี่ย ท็อปขมวดคิ้วเหลือบมองหน้าจอดิจิตอล พี่เปิดไว้ 25 องศานะ กำลังสบายเลย หรือว่าระบบแอร์มันดีจัดวะ รถยุโรปก็งี้แหละน้องเฟิร์น ขั้วโลกเหนือมาเอง เขาพูดติดตลกพลางกดเพิ่มอุณหภูมิเป็น 27 องศาเพื่อเอาใจสาว แต่ทว่ายิ่งขับไปไกล อากาศในรถกลับยิ่งเย็นเฉียบลงเรื่อยๆ มันไม่ใช่ความเย็นแบบ air condition แต่มันเป็นความเย็นเยือกที่เสียดแทงเข้าไปถึงกระดูก กระจกหน้าต่างเริ่มมีฝ้าสีขาวเกาะจับ ราวกับข้างนอกเป็นฤดูหนาว ทั้งที่นี่คือกรุงเทพเมืองร้อน เฟิร์นนั่งตัวสั่นงันงก หน้าเริ่มซีด พี่ท็อปคะ เฟิร์นหนาว หนาวมากเลยค่ะ เธอพูดเสียงสั่น ฟันกระทบกันกึกกัก เออ พี่ก็หนาวเหมือนกันว่ะ ท็อปเริ่มใจคอไม่ดี เขาพยายามกดปิดแอร์ แต่หน้าจอสัมผัสมันค้าง กดอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เครื่องค้างเหรอ เขาทุบหน้าจอเบาๆ2-3ทีด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้น เฟิร์นก็ค่อยๆหันหน้าไปมองที่เบาะหลัง สายตาของเธอจับจ้องไปที่ความมืดด้านหลังคนขับ พี่ท็อปคะ เฟิร์นกระซิบเสียงแผ่ว พี่ท็อป พาเพื่อนมาด้วยทำไมไม่บอกเฟิร์นก่อนคะ ท็อปชะงักกึก เท้าเกือบจะเหยียบเบรกกลางถนน เพื่อนอะไรเฟิร์น เรามากันสองคนนะ เฟิร์นยังคงจ้องเขม็งไปที่เบาะหลังไม่ยอมละสายตา ก็ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหลังพี่ท็อปไงคะ เขานั่งเบียดมาตรงกลาง หน้าเขาขาวมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ เฟิร์นกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เขากำลังเอาคาง เกยไหล่พี่ท็อปอยู่ค่ะ ขนหัวของท็อปลุกชันขึ้นพร้อมกันทั้งหัว ความรู้สึกหนักอึ่งที่หัวไหล่ขวา ที่ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพราะเขานั่งเกร็ง ตอนนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนมีก้อนน้ำแข็งมานาบอยู่ที่ต้นคอ อย่าล้อเล่นสิเฟิร์น พี่ไม่ขำนะ ท็อปกัดฟันพูด พยายามบังคับสายตาของตัวเองไม่ให้มองไปที่กระจกมองหลัง แต่สัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์มันห้ามยาก เขาค่อยๆ ค่อยๆ เหลือบสายตาขึ้นไปมองที่กระจกมองหลัง ในกระจกบานนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลัง มีเพียงเบาะหนังสีเบจที่ว่างเปล่า ท็อปถอนหายใจยาวๆด้วยความโล่งอก โธ่เอ้ยเฟิร์น หลอนอะไรเนี่ย ไม่มีใครสักหน่อยดูสิ เขาชี้ไปที่กระจกเพื่อยืนยัน แต่ทว่าเมื่อเฟิร์นหันไปมองอีกครั้ง เธอก็กรี๊ดออกมาสุดเสียง กรี๊ด จอด พี่ท็อปจอดรถ เฟิร์นจะลง เฟิร์นไม่ไปแล้ว เฮ้ย เป็นอะไรเฟิร์น ร้องทำไม ท็อปตกใจจนหักพวงมาลัยวูบ รถส่ายไปมากลางถนน เบาะ ดูที่เบาะสิพี่ท็อป เฟิร์นชี้มือสั่นระริกไปที่เบาะหลัง ท็อปหันขวับไปมองเต็มตา ที่เบาะหลังฝั่งคนขับ ไม่มีคนนั่งอยู่ก็จริง แต่เบาะหนังตรงนั้นมันบุ๋มลงไป เหมือนมีคนน้ำหนักตัวเยอะๆกำลังนั่งทับมันอยู่ และรอยบุ๋มนั้นก็กำลังค่อยๆขยับ เลื่อนเข้ามาใกล้เบาะหน้าของเขา ช้าๆ พร้อมกับเสียงเสียดสีของหนังเบาะ เอียก อาด ลง เฟิร์นจะลงเดี๋ยวนี้ เฟิร์นปลดเข็มขัดนิรภัย เตรียมจะเปิดประตูทั้งที่รถยังวิ่งอยู่ ท็อปไม่มีทางเลือก เขาเหยียบเบรกจนตัวโก่ง อีด รถจอดสนิทที่ข้างทาง เฟิร์นเปิดประตูวิ่งหนีลงไปโบกแท็กซี่คันหลังที่ตามมาทันที ทิ้งให้ท็อปนั่งงงเป็นไก่ตาแตกอยู่คนเดียวในรถ อะไรของเขาวะเนี่ย บ้าบอชิบหาย ผีเผลออะไร ไร้สาระ เขาหันกลับไปมองที่เบาะหลังอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ รอยบุ๋มนั้นหายไปแล้ว เบาะกลับมาเรียบตึงเหมือนเดิม เห็นไหม ตาฝาดทั้งคู่ ท็อปพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ขณะที่เขาเอื้อมมือไปดึงประตูปิด สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ตกอยู่บนพรมปูฟื้น ตรงตำแหน่งที่เฟิร์นบอกว่ามีคนนั่งอยู่ มันคือ เหรียญโปรยทานงานศพ ห่อด้วยกระดาษแกลสสีเงินวาววับ วางสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น ทั้งที่รถคันนี้ เขาเพิ่งจะดูดฝุ่นทำความสะอาดมาดีเมื่อตอนเย็น
ท็อปหยิบเหรียญโปรยทานสีเงินนั้นขึ้นมาพิจารณาด้วยความขยะแขยง ใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย หรือไอ้เฟิร์นมันแกล้งอำ เขาเลื่อนกระจกหน้าต่างลง แล้วขว้างเหรียญนั้นออกไปนอกรถสุดแรงเกิด เฟี้ยว ไปให้พ้น ไร้สาระชิบหาย ท็อปกระแทกคันเร่งออกรถอีกครั้ง พยายามขับกลับคอนโดให้เร็วที่สุด ความเงียบภายในรถตอนนี้เริ่มทำให้เขาอึดอัด ประสาทสัมผัสเริ่มระแวงเสียงกุกกักรอบตัว เขาเอื้อมมือไปที่หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วกลางคอนโซล เปิดเพลงดัง ๆ แม่งเลย จะได้เลิกฟุ้งซ่าน เขากดเลือก playlist เพลง EDM ที่ชอบ ตืด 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 เสียงเบสหนัก ๆ กระหึ่มลำโพงฮาแมนคาร์ดอนช่วยให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่ฟังไปได้ไม่ถึงครึ่งเพลง จู่ๆ หน้าจอก็เริ่มกระพริบวูบ วูบ วูบ เฮ้ย เป็นอะไรอีกวะเนี่ย ท็อปสบถ เสียงเพลง EDM เริ่มยืด ยาน คาง แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงคลื่นแทรกที่ดังแสบแก้วหู ซา ท็อปพยายามกดลดเสียง แต่ปุ่ม volume หมุนฟรีไม่ตอบสนอง เขาพยายามกดปิดหน้าจอ แต่ภาพบนจอก็ค้างสนิท และท่ามกลางเสียงซ่าของคลื่นวิทยุนั้น เสียงบทสวดมนต์ทำนองแปลกๆ ก็ดังแทรกขึ้นมา กุศลา ธัมมา อกุศลา ธัมมา มันคือเสียงสวดพระอภิธรรมศพ ดังลั่นห้องโดยสาร ราวกับเขากำลังนั่งอยู่หน้าโลงศพวัดธาตุทอง ปิดสิวะ ปิด ท็อปตะโกนลั่น ทุบหน้าจอระรัวด้วยความกลัว กูบอกให้ปิด ปึ้ง ปึ้ง ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์เงียบกริบลงทันที หน้าจอตัดภาพกลายเป็นสีดำสนิท ก่อนจะขึ้นโลโก้ระบบนำทางหรือ Navigator ขึ้นมาเอง เสียงสังเคราะห์ของผู้หญิงในระบบ GPS ดังขึ้น แต่น้ำเสียงของมันดูเย็นชากว่าปกติ กำลังคำนวณเส้นทางใหม่ เส้นทางบ้าอะไร กูไม่ได้ตั้ง แต่เส้นสีแดงบนแผนที่มันลากยาวจากจุดที่เขาอยู่ มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ ไปหยุดอยู่ที่โค้งหักศอกชื่อดังย่านรัชดา ที่คนแถวนั้นเรียกกันว่า โค้งร้อยศพ และชื่อจุดหมายปลายทางที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอ ไม่ใช่ชื่อสถานที่ แต่มันเขียนว่า Destination Home กลับบ้าน บ้านพ่อมึงสิ กูอยู่คอนโดพระราม9ท็อปเริ่มสติแตก มือไม้สั่นจนแทบประคองพวงมาลัยไม่อยู่ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนบลูทูธดังขึ้นที่หน้าจอ ข้อความ New device connected อุปกรณ์ใหม่เชื่อมต่อแล้ว ท็อปเหลือบตามอง หวังว่าจะเป็นโทรศัพท์ของเขาเองที่เชื่อมต่อกลับมา แต่ชื่ออุปกรณ์ที่โฉราอยู่บนหน้าจอทำเอาเลือดในกายของท็อปจับตัวเป็นน้ำแข็ง Device name กู อยู่ หลัง มึง ท็อปอ่านออกเสียงเบาๆ กู อยู่ หลัง มึง เฮ้ย ท็อปสะดุ้งสุดตัว หันควับไปมองข้างหลังทันที ว่างเปล่า ยังคงไม่มีใคร แต่ความเย็นเยือกที่ต้นคอเมื่อครู่ ตอนนี้มันชัดเจนขึ้น เหมือนมีลมหายใจเหม็นเน่ารดรินอยู่ตรงท้ายทอยของเขาจริงๆ ออกไปนะเว้ย รถกู กูซื้อมาแล้ว ท็อปตะโกนใส่ความว่างเปล่าเหมือนคนบ้า มึงตายไปแล้วก็ไปที่ชอบชอบสิวะ อย่ามายุ่งกับกู ทันทีที่พูดจบ เข็มขัดนิรภัยที่ท็อปคาดอยู่ ก็กระตุกรัดแน่นขึ้นเองอย่างรุนแรง กึก มันรัดแน่นจนท็อปหายใจไม่ออก ตัวตรึงติดกับเบาะ และเสียง GPS ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงผู้หญิง แต่มันเป็นเสียงผู้ชายแหบแห้งที่ดังลอดออกมาจากลำโพงรอบทิศทาง ขับไปดีๆ นะ เพื่อน
เอียด รถหรูสีขาวหักเลี้ยวเข้าไปจอดที่ปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่ง ริมถนนวิภาวดี ท็อปเหยียบเบรกจนหน้าทิ่ม หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองชุด แหก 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 ท็อปกระชากเข็มขัดนิรภัยออกอย่างบ้าคลั่ง ลุกสิวะ ปล่อยกู กริก ในที่สุดเข็มขัดก็คลายออก ท็อปไม่ได้วิ่งหนีลงจากรถ ความกลัวของเขาเปลี่ยนเป็นความโกรธและความอยากรู้อยากเห็น เขาเปิดไฟเก่งในรถจนสว่างจ้า แล้วเริ่มรื้อค้นทุกซอกทุกมุมของรถ มึงอยู่ไหน มึงซ่อนอะไรไว้ เขากระชากผ้ายางปูพื้นออกมาโยนทิ้งนอกรถ เปิดเก๊ะหน้ารถ รื้อที่วางแขน คลำไปใต้เบาะคนขับ มือของเขาปัดไปเจอกับอะไรบางอย่าง ที่เหนียวเหนียวๆและสากมือ ที่ซอกรางเลื่อนเบาะคนขับ ท็อปค่อยๆดึงมันออกมา มันคือกระจุกเส้นผมสีดำยาวสลวย ที่พันกันเป็นก้อนขนาดเท่ากำปั้น และที่โคนผมยังมีเศษหนังศีรษะแห้งๆติดคาอยู่ เชี่ย ท็อปสะบัดมือทิ้งกระจุกผมนั้นทันทีด้วยความขยะแขยง อ้วกแหละ ท็อปรู้สึกผะอืดผะอมจนแทบจะอาเจียน แต่สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นความผิดปกติที่พรมปูพื้น ตรงจุดที่เขาเพิ่งดึงกระจุกผมออกมา พรมกำมะหยี่สีเบจตรงนั้นมีรอยเผยอขึ้นมาเล็กน้อย เหมือนมีการงัดแงะมาก่อน ท็อปกลั้นใจ เอานิ้วสอดเข้าไป แล้วกระชากพรมขึ้นมาแรงๆ แควก สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ไม่ใช่เครื่องรางของขลัง แต่มันคือบัตรประชาชนใบหนึ่งที่สภาพยับเยิน มีคราบเลือดสีน้ำตาลเข้ม แห้งกรังเกาะติดอยู่จนเกือบมองไม่เห็นหน้า ท็อปหยิบบัตรนั้นขึ้นมาเช็ดกับเสื้อยืดตัวเอง ชื่อบนบัตรปรากฏขึ้นลางๆ นายอัครเดช
นามสกุลเลือนลางจนอ่านไม่ออก แต่วันเดือนปีเกิดระบุว่า เพิ่งจะอายุ 25 ปีเท่ากับเขา มือไวเท่าความคิด ท็อปหยิบมือถือขึ้น เข้า Google พิมพ์ชื่ออัครเดช ตามด้วยยี่ห้อรถ รถหรูซีรีส์ 5 สีขาว กดค้นหา ปึ๊บ ผลการค้นหาเด้งขึ้นมาเป็นร้อยรายการ ทั้งหมดคือข่าวหน้าประหนึ่งเมื่อ 3 เดือนก่อน ท็อปอ่านพาดหัวข่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือ สยอง หนุ่มไฮโซซิ่งเก๋งหรู เสียหลักฟาดเสาไฟฟ้าขาดสองท่อน เขากดดูรูปภาพประกอบข่าว ภาพที่เห็นทำเอาท็อปเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้นถนน มันคือรถหรูสีขาวคันนี้ ในสภาพที่ขาดครึ่งท่อน ส่วนหัวรถกับส่วนท้ายรถกระเด็นไปคนละทิศละทาง และร่างของผู้ขับขี่ นายอัครเดช ถูกอัดก๊อปปี้ติดกับคอนโซลหน้า ในสภาพที่ร่างกายช่วงล่างแหลกเหลว ใบหน้าของศพ ตาเบิกโพลง จ้องมองออกมานอกรถด้วยความอาฆาตแค้น ซาก นี่กูซื้อซากมาขับเลยวะเนี่ย มันนี่น่าละถึงตัดต่อตัวถังเนียนขนาดนี้ ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของท็อปก็ดังขึ้น ติ้ง ไม่ใช่ข้อความจาก Line แต่เป็นแจ้งเตือนจากแอป Maps หรือแผนที่ที่เขาไม่ได้เปิดใช้งาน ข้อความบนหน้าจอมือถือขึ้นว่า "You have reached your destination." คุณมาถึงจุดหมายแล้ว ท็อปเงยหน้ามองรอบตัวด้วยความงุนงง ถึงจุดหมายอะไรวะ นี่มันปั๊มน้ำมัน แต่เมื่อเขามองออกไปที่ถนนใหญ่อีกครั้ง เขาก็จำได้ ปั๊มร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ก่อนถึงทางโค้งที่เกิดเหตุในข่าวเพียง 500 เมตรเท่านั้น ปั้ง เสียงประตูรถหรูที่เปิดค้างอยู่ จู่ๆก็เหวี่ยงปิดเองเสียงดังสนิท ทั้งที่ไม่มีลมพัด แกรก เสียงระบบ Central Lock ทำงาน ล็อกประตูทั้ง 4 บานทันที ท็อปสะดุ้งสุดตัว เพราะกุญแจรถ คีย์การ์ด ยังเสียบคาอยู่บนเบาะคนขับ
เปิดสิวะ เปิด ท็อปตะโกนลั่นปั๊มร้าง มือกระชากที่เปิดประตูรถด้านนอกอย่างบ้าคลั่ง แต่ประตูรถหรูที่เคยเปิดง่ายดาย ตอนนี้กลับแข็งทื่อเหมือนถูกเชื่อมติดด้วยเหล็ก กุญแจ กุญแจอยู่ในรถ ท็อปหน้าซีดเผือด เหงื่อกาฬไหลพราก เขาถอยหลังออกมามองรถตัวเอง มันจอดสงบนิ่งอยู่ใต้แสงไฟสลัวๆของปั๊ม ดูภายนอกมันก็แค่รถหรูธรรมดา แต่เขารู้แล้วว่าข้างในนั้น มันคือซากรถผีสิง
ไม่เอาก็ได้วะ รถเฮงซวย ท็อปตัดสินใจทิ้งรถ หันหลังเตรียมจะวิ่งหนีออกไปเรียกแท็กซี่ที่ถนนใหญ่ แต่แล้ว กริก เสียงปลดล็อกประตูรถดังขึ้นเอง ใสและกังวาน ไฟเหลียวสีส้มกระพริบตอบรับหนึ่งครั้ง แวบ เหมือนรถกำลังส่งยิ้มให้เขา เหมือนกำลังบอกว่า ขอโทษที เมื่อกี้แค่ล้อเล่น ท็อปชะงักฝีเท้า หันกลับมามอง ความโลภเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง มันอาจจะแค่ระบบรวนก็ได้ รถชนหนักมา ระบบไฟคงไม่ดี เขาคิดเข้าข้างตัวเอง เพราะเงินเก็บทั้งชีวิตจมอยู่ที่รถคันนี้ แค่ขับกลับไปจอดคอนโด พรุ่งนี้ค่อยขายทิ้ง ท็อปกลั้นใจ เดินกลับไปที่รถ เขาเอื้อมมือไปจับที่เปิดประตู ดึงเบาๆ แกรก ประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย เขารีบกระโดดขึ้นรถ กะว่าจะรีบสตาร์ทแล้วขับออกไปให้พ้นๆ แต่ทันทีที่ก้นของเขาสัมผัสเบาะ และดึงประตูปิด ปั้ง ล็อก เสียง central lock ทำงานดังสนั่น หนักแน่นกว่าทุกครั้ง ท็อปรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เขาพยายามจะเปิดประตูอีกครั้งเพื่อเช็คดู แต่เปิดไม่ออก ตัวล็อกด้านในจมหายลงในแผงประตู มือเปิดประตูดึงจนสุดแรงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เขาหันไปกดปุ่มลดกระจก นิ่งสนิท ทุบกระจก ตึ้ง ตึ้ง กระจกนิรภัยหนาปึก ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน แล้วแล้วฝันหนายของจริงก็เริ่มต้นขึ้น วูบ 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 เสียงพัดลมแอร์เร่งทำงานเองจนสุด level max ลมเย็นยะเยือกพุ่งออกมาจากช่องแอร์ทุกช่องปะทะใบหน้าของท็อป มันไม่ใช่แค่ลมเย็น แต่มันมาพร้อมกับกลิ่น กลิ่นคาวเลือดสดๆ ผสมกับกลิ่นเหม็นไหม้ของยาง และกลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีน ตลบอบอวนไปทั่วห้องโดยสารแคบๆ ภายในไม่กี่วินาที แคกแคกเหม็นชิบหาย ท็อปเอามือปิดจมูก น้ำตาไหลพราก เปิดประตู ใครก็ได้ช่วยด้วย ครืด ครืด เสียงมอเตอร์ไฟฟ้าใต้เบาะคนขับทำงาน เบาะนั่งของท็อปค่อยๆเลื่อนไปข้างหน้าเอง เฮ้ย หยุด หยุดสิวะ ท็อปพยายามเอาขายันพื้น เอาหลังดันเบาะ แต่แรงมอเตอร์ไฟฟ้ามันมหาศาล มันดันตัวเขาอัดกับพวงมาลัย หน้าอกของเขาถูกบีบจนแนบชิดกับพวงมาลัย ขาถูกพับงอจนเจ็บแปลบ อึ หายใจไม่ออก ท็อปดิ้นพล่านเหมือนปลาขาดน้ำ พื้นที่ในรถหรูที่เคยกว้างขวาง ตอนนี้กลายเป็นโลงศพที่กำลังบีบอัดเขาให้แหลก และที่น่ากลัวที่สุด ที่หน้าปัดรถยนต์ ไฟเตือนทุกดวงสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน เข็มวัดรอบเครื่องยนต์กวาดขึ้นไปโซนสีแดง บรืน เครื่องยนต์คำรามกึกก้อง ทั้งที่ท็อปไม่ได้เหยียบคันเร่ง เพราะขาถูกอัดอยู่ เกียร์ไฟฟ้าที่หัวเกียร์ ขยับเลื่อนเองจาก P Park ลงมาที่ D Drive ไม่ ไม่นะ มึงจะพาตุไปไหน ท็อปร้องเสียงหลง รถหรูออกตัวพุ่งกระชากออกจากปั๊มด้วยความเร็วสูง เอียด มุ่งหน้าสู่ถนนวิภาวดีที่มืดมิด พวงมาลัยหมุนซ้ายทีขวาที เหมือนคนขับลังเมา หรือไม่ก็ร่างกายไม่ครบสมบูรณ์ประกอบ เป้าหมายข้างหน้าคือทางโค้งมรณะที่รอรับดวงวิญญาณดวงใหม่ บรึงรถหรูสีขาวมุก พุ่งทะยานไปบนถนนวิภาวดีรังสิตด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เข็มไมล์ดิจิตอลกวาดขึ้นอย่างรวดเร็ว 140 160 180 หยุด กูบอกให้หยุด ท็อปตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ เขาพยายามเกร็งขาขวา ออกแรงถีบไปที่แป้นเบรกสุดชีวิต แต่เท้าของเขากดไม่ลง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่แข็งแกร่งและมองไม่เห็น ดันต้านไว้จากด้านล่าง ท็อปเหลือบตามองลงไปที่พื้นรถตรงแป้นเหยียบ แสงไฟจากข้างทางวูบวาบส่องให้เห็น เท้าซีดๆสีเขียวคล้ำที่มีแต่กระดูกและเนื้อเปื่อยยุ่ยกำลังเหยียบทับเท้าของเขาอยู่ มันกดเท้าท็อปให้จมมิดคันเร่ง ว้า ท็อปชักเท้าหนีด้วยความขยะแขยงและหวาดกลัว แต่รถก็ยังคงเร่งความเร็วขึ้นไปอีก 200 220 ซ้าย ขวา ซ้าย รถปาดแซงรถคันอื่นบนถนนอย่างหวาดเสียว เสียงแตรจากรถรอบข้างดังระงม ปีน ปีน ท็อปพยายามจะขวาพวงมาลัยเพื่อบังคับทิศทาง แต่มือของเขาก็ถูกปัดออกด้วยแรงที่มองไม่เห็น เพี้ย มือของเขาชาดิก และที่พวงมาลัยหุ้มหนังนั้น รอยเลือดสดๆ ค่อยๆ ซึมออกมา ซึมออกมาจนชุ่มโชก เหมือนพวงมาลัยกำลังร้องไห้เป็นเลือด อีก 500 เมตร เสียง GPS ดังขึ้นเตือนระยะทางสุดท้าย ข้างหน้าคือทางโค้งหักศอกที่ขึ้นชื่อเรื่องอุบัติเหตุ ท็อปเงยหน้ามองกระจกมองหลังเป็นครั้งสุดท้าย คราวนี้ ภาพในกระจกชัดเจนเต็มสองตา ที่เบาะหลัง ชายหนุ่มร่างโชกเลือด หน้าตาเละเทะจนจำไม่ได้ ร่างกายท่อนล่างขาดหายไป ไส้ไหลกองอยู่บนเบาะ เขากำลังโน้มตัวข้ามเบาะมาข้างหน้า เอาคางเกยที่ไหล่ของท็อป และกระซิบที่ข้างหูท็อปด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เพื่อน กู เจ็บ ไม่ ท็อปหลับตาปี๋ ที่ทางโค้งข้างหน้า ภาพหลอนซ้อนทับขึ้นมา เขาเห็นเสาไฟฟ้าต้นเดิมที่มีรอยไหม้สีดำจากการชนครั้งก่อน ยืนตระหง่านรอรับการกระแทกอยู่กลางความมืด พวงมาลัยรถหรู หมุนล็อกตายตัว มุ่งหน้าเข้าหาเสาต้นนั้นอย่างแม่นยำ ราวกับแม่เหล็กดูดเหล็ก อย่า อย่า ไม่ชน พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย วินาทีสุดท้ายก่อนปะทะ หน้าจอดิจิตอลคอนโซลหน้ารถขึ้นข้อความตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่ Game over โคร เสียงโลหะฉีกขาดดังสนั่นหวั่นไหว เศษกระจกแตกกระจายเป็นแสนล้านชิ้น รถหรูสีขาวมุก อัดก๊อปปี้เข้ากับเสาไฟฟ้าที่ความเร็ว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวถังรถฉีกขาดออกเป็นสองท่อน เหมือนฉีกกระดาษ ความเงียบสงัดปกคลุมท้องถนน ควันสีขาวพวยพุ่งออกมาจากซากรถที่ยับเยิน ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีเสียงลมหายใจ แต่ท่ามกลางกองซากเหล็กนั้น วิทยุหน้ารถที่ยังคงทำงานอยู่ ก็ดังขึ้นมาเบาๆ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณคือผู้โชคดี ได้รับรถหรูไปขับฟรีๆ เสียงดีเจรายการวิทยุหัวเราะร่าเริง ตัดกับภาพเลือดสีแดงฉานที่ค่อยๆ ไหลนองพื้นถนน ไหลไปรวมกับน้ำมันเครื่อง เป็นสายธารแห่งความตาย รอคอยเจ้าของคนต่อไปที่จะมาลองของ
ได้รถสภาพดี ราคาถูก คุ้มใช่ไหมครับ แต่ก่อนจะออกรถ ลองเช็คประวัติให้ดีนะครับ ว่าเจ้าของเก่า เขาลงจากรถไปหรือยัง ลองมองกระจกหลังดูสิครับ เขาอาจจะกำลังมองคุณอยู่
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขานอนไม่หลับไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในเงามืด สวัสดีครับ